กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on WINGS สร้างโดย ChewMingo นะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วสิ่งแรกที่ต้อง craft เลยก็คือเอาปีกเดิมๆของเกมเนี่ยมา craft เป็นขนนกนะฮะ นี่ฮะสูตร craft อยู่หน้าไหนอ่ะนี่ฮะตามนี้เลย โอเค และก็ต่อไป นี่ฮะเราก็เอาขนนกมา craft รวมกับ ของต่างๆเพื่อ craft เป็นปีกอีกทีหนึ่งสามารถดูสูตร craft ผ่านโต๊ะ craft ได้ทั้งหมดเลยนะนี่ฮะตามนี้ โอเคไป ปีกอันแรก จะได้รับฟื้นฟูเมื่อเราโจมตีม็อบนะฮะ กดใส่แป๊บ นี่กดตีม็อบ เราจะได้ฟื้นฟูเลือดเห็นไหมฮะวิธีการใช้งานปีกไม่ได้ซับซ้อนฮะเงยหน้าขึ้นฟ้าบินขึ้น มองพื้น บินลง นี่ฮะ นี่เงยหน้าขึ้นฟ้าบินขึ้น มองพื้นบินลงประมาณนี้ และสามารถกด วิ่งนี่ฮะกดปุ่มวิ่งนะเพื่อพุ่งได้นะฮะนี่ โอเคแต่การใช้งานก็ จะว่ายังไงดีผมรู้สึกว่ามันใช้ยุ่งยากอะสมมุติว่าผมอยากจะยืนบนพื้นใช่ไหมฮะนี่ ผมปล่อยไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันบินของมันเองเฉยเลยฮะคือมันกะยากอะก็เลยแบบ แอบใช้งานยุ่งยากเนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะเผลอบินน่ะ เนี่ยเงยหน้าขึ้นไปนิดเดียวเองนะปุ๊บเนี่ยบินละ เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันแอบใช้งานแบบยุ่งยากนิดนึงอ่ะ โอเคถอดปีกก่อนแล้วก็ปีกต่อไปจะเป็นปีกผีเสื้อฮะ สูตรครับตามนี้ครับ โอเคปีกผีเสื้อจะทำให้ม็อบติดสถานะตาบอดเมื่อโจมตีนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ก่อนปีกผีเสื้อมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมา คือเมื่อเราใส่ปีกนะอันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่ใส่ปีกก็ได้มองเห็นในที่มืดเพิ่มขึ้นมาแล้วฮะ และก็เมื่อโจมตีม็อบก็นี่ฮะทำให้ม็อบติดตาบอด โอเค แต่เอาจริงๆผมว่ามันเอาไว้ใช้กับคนน่ะน่าจะ work กว่าส่วนเรื่องการบินก็เหมือนกันเลย มองขึ้นฟ้าบินขึ้นมองลงพื้นบินลงฮะ นี่แล้วก็กดวิ่งเพื่อพุ่งฮะนี่ เหมือนกันทุกปีกเหมือนกันหมดเลยฮะวิธีการบินเหมือนกันเป๊ะพุ่งได้เหมือนกันทุกอัน ไม่มีอันไหนพุ่งไม่ได้นะฮะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนจะต่างกันก็แค่ที่ buff เท่านั้นเอง โอเคประมาณนี้โอ้โหแล้วมันก็แรงเกิน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวลงจอดก่อน <laughs> ลงจอด โอเคแล้วก็ปีกต่อไป นี่ ปีก demon โอเคเนี่ยสูตรครับตามนี้ นี่ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอใส่ของก่อนปีก demon จะทำให้ม็อบติดพิษเมื่อโจมตีม็อบติดพิษเมื่อโจมตีนะฮะลิ้นพันขอประทานอภัยนะครับ เนี่ย เฮ้ยมีเอฟเฟกต์เหมือนหมอกอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ โอเค นี่ครับ อ๋อเป็นเหมือนเอฟเฟกต์พิษนะ ก็ม็อบก็จะโดนพิษถ้าเราตีไป นี่ครับเห็นไหมติดพิษ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้แต่แอบ lag นะ ตอนควันมันขึ้นน่ะแอบ lag อยู่เหมือนกันส่วนวิธีการบินก็นั่นแหละ เหมือนกันฮะ นี่เหมือนกันหมดไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษมากมายเท่าไหร่นะ โอเคครับไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็นปีกอะไรเนี่ยปีก dragon ฮะ อันนี้เริ่มใช้ของค่อนข้างจะหายากขึ้นมานิดนึงละ การโจมตีของเราอ่ะจะทำให้ม็อบติดไฟด้วยนะแล้วก็มอบสถานะต้านทานไฟให้ด้วย โอเค ไปดูกันนี่ครับแค่ใส่ปีกก็ได้ต้านทานไฟมาแล้วฮะอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือทุกปีกมันต่างกันแค่ buff เลยวิธีการบินเหมือนกัน นี่แล้วก็เวลาตีม็อบก็จะติดไฟอย่างนี้เลยฮะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ให้ดูปีกชัดๆอีกสักรอบนี่ครับ นี่ ก็ไม่แย่นะเอาจริงๆรายละเอียดปีกก็ไม่แย่เท่าไหร่แต่ผมมองว่าวิธีการบินมัน บินยากไปหน่อยอะ แล้วก็ต่อไปนี่ฮะเป็นปีกโอ้โหอันนี้ใช้ของแพงเลยอะ นี่ฮะ โอเคปีก Angel โอเค นางฟ้าล่วงหล่น นี่ฮะเมื่อโจมตีม็อบจะทำให้ม็อบติดสถานะ Weakness Wither แล้วก็ Darkness นะ และเราก็จะได้ฟื้นฟูเลือดด้วยนะเมื่อเราตีม็อบ นี่ครับเห็นไหมฟื้นฟูเลือดเมื่อกี้เนี่ยเด้งขึ้นมาฟื้นฟูเลือดแล้วก็ม็อบก็จะติด buff โอ้โหบานเบิดเลย โอเคฮะตามนี้ครับ ไปกันต่อ ต่อไป ผมยังไม่ได้ให้ดูปีกชัดๆเลยนี่ให้ดูปีกชัดๆก่อน นี่ครับหน้าตาปีกชัดๆ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนี่ฮะ ต่อไปเอาสีสามสีสามแม่สีอะ เอาแม่สีมาผสมกันเป็นปีกนะครับผมนี่ โอเค อันนี้เมื่อเราโจมตีม็อบเราจะได้ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ทำให้ม็อบติด debuff คลื่นไส้กับลอยตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องลอง นี่ฮะ ติดคลื่นไส้แล้วก็ลอยตัวเห็นไหมฮะ แต่ลอยแบบแป๊บเดียวเองแล้วก็นี่เดี๋ยวบินให้ดู เหมือนกันหมดทุกอันเลยฮะ <laughs> ถ้าบินคือเหมือนกันจริงๆนะไม่ได้ต่างกันเลยอะ โอเคแล้วได้ buff อะไรไหมเดี๋ยวผมขอดูกัน ไม่มี buff นะไม่มี buff อะไรขึ้นมานอกจากนุ่มนวลฮะอันนี้เหมือนกันหมดทุกอันอยู่แล้วไอ้นุ่มนวลเนี่ย ไปกันต่อ ต่อไปเป็นอะไรนี่ฮะปีกไอวิงฮะ สุดครับก็ตามนี้เลย ไอวิงจะทำให้ม็อบช้าลงเมื่อเราโจมตีฮะ ทำให้ติด slow นั่นเอง นี่ อู้มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่ครับโอ้โห lag เหมือนกันนะแอบ lag เหมือนกัน นี่ ติดสถานะ slow โอ้โหยิ่งตีเยอะยิ่ง lag ยังไงก็ไม่รู้ฮะ มัน lag จริงนะ ไม่ได้ lag แบบล้อเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า นี่ฮะ FPS สังเกต FPS ผมนะตอนนี้70ใช่ไหม แต่พอผมใช้ skill เนี้ย เห็น FPS ร่วงไปฮะเหลือ30คือมัน lag ขึ้นจริงนะแต่คนดูอาจจะไม่รู้สึกนะคนดูอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าโปรแกรมที่ผมใช้อัดคลิปมันแทรกเฟรมของมันเองอะ่ะมันก็เลย ไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่คนเล่นเนี่ยรู้สึกแบบเห็นได้ชัดเลย70ร่วงลงไป30อ่ะแล้วมือถือจะไปรอดไหมล่ะ <laughs> โอเคฮะไปปิด FPS ก่อนอ่ะ ไปกันต่อ ต่อไปเมื่อโจมตีม็อบจะได้รับวิ่งเร็วแล้วก็หายตัวนะฮะ อุ้ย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  เนี่ยแค่เงยหน้าขึ้นนิดเดียวมันก็บินแล้วเนี่ย แล้วก็นี่ฮะสูตรครับใช้เป็นใบไม้กับแท่งไม้ฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวตีม็อบ นี่ฮะได้วิ่งเร็วแล้วก็ล่องหนน่ะ นี่หายตัว แต่ปีกมันก็ไม่ได้หายไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมปีกมันก็ยังเห็นอยู่อ่ะ โอเคฮะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันแปลกๆนะปีกมันก็ยังอยู่นี่ ไป อันสุดท้ายแล้วนะครับผมฟีนิกซ์ นี่ครับ อันนี้จะได้ต้านทานไฟแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทำให้ศัตรูติดไฟหรือเปล่านะ ต้องลอง ปึ๊บ อ่ะศัตรูไม่ติดไฟนะ แต่ผลน่ะผลที่ได้ก็คือเมื่อเราตีอ่ะเมื่อเราตีม็อบอ่ะเราจะได้ต้านทานไฟมาประมาณ10วิ มีผลตอนเราตีนะจริงๆผมอยากให้มันเป็น buff ติดตัวไปเลยนะ โอเคแต่ buff ติดตัวก็แอบโกงอยู่นะ buff ติดตัวคือฟื้นฟูเลือด3แล้วก็ป้องกัน3ฮะอันนี้คือ buff ติดตัวนะ จะมีแค่กันไฟเนี่ยแหละที่ต้องตีเอา buff ประมาณนี้ครับแล้วก็นี่คือหน้าตาปีกโอ้โหใหญ่มาเริ่มเทิม นี่ โอเคผมสำหรับ add-on WINGS ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่กาหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย